ZAAB TODAY
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแซ่บทูเดย์นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพี่ก๊อฟเบญจพลมิ้วเขมสอนค่ะ
ครับผมพูดคุยกับเราได้นะฮะทางแฟนเพจ 9 m c o t นะครับ
ค่ะ วันนี้ข่าวคราวเราหลากหลายมากเหลือเกินนะคะ
ใช่
มีเรื่องใกล้ๆตัวแน่นอนชวนคุยกันได้ในทุกๆประเด็น เรื่องแรกวันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนค่ะพี่ก๊อฟ
ครับ
ภาพมันก็น่าตกใจ
อืม
เป็นรถกระบะบรรทุกของเกิดเหตุเพลิงไหม้ แล้วมันแรงถึงขั้นที่ว่ามีรถได้รับความเสียหายเป็น10คัน
อืม
และมีบ้านเรือนที่อยู่แถวๆนั้นคือหลังคาเปิดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
ตรวจสอบแล้วพบว่ารถคันที่เกิดเหตุเขาบรรทุกพลุเก่ามา พลุเก่าเหล่านี้เตรียมจะนำไปทำลาย
อืม
ยังไม่ทันได้ทำลาย
เยอะมากครับ
เกิดเหตุนี้ซะก่อนลองไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ นี่นะคะ
โอ้โฮ
5 ทุ่มกว่าๆเมื่อวานนี้ค่ะตำรวจสภ.เมืองราชบุรีได้รับแจ้งนะคะ
ครับ
รถกระบะบรรทุกของคันนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ ทำให้รถที่จอดอยู่แถวๆนั้นได้รับความเสียหายเป็น10คันเลยนะคะบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่แถวนั้นก็ได้รับความเสียหายดูภาพรอบๆนี่
แรงมาก
แปลว่ามันแรงมากจริงๆพี่กอฟ
อันนี้รถเหรอ
เละเลย
โอ้โฮ
สี่แยกเขางูถนนเพชรเกษมอำเภอเมืองราชบุรีค่ะ
ครับ
หูยเราเห็นตอนที่ไฟมันลุกแล้วเนอะจังหวะระเบิดมันจะแรง้ขนาดไหนดูซาก
โอ โอ้โฮ ก็ดูจากสภาพรอบข้างอะ มันน่ากลัวมากอะ ความรุนแรงอะ
น่ากลัวจริงๆค่ะต้องใช้เวลา10นาทีกว่าๆถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วคุณผู้ชมดูสภาพรถ ยับเยินเนาะ
โอ้โฮ
เศษอะไรต่างๆกระจายไปทั่วเลยนะคะ
อืม
รถคันนี้บรรทุกของมาหลายอย่างนะคะของในรถก็เกลื่อนเลย
ครับ ครับ
สบู่คันเบ็ดเบ็ดตกปลาเหยื่อปลอม
โอ้
กระดาษกาวดักแมลงวันก็คือสิ่งที่เขาขนมา
ครับ
มันก็กระจายเต็มพื้น ส่วนรถที่อยู่แถวๆนั้นและได้รับความเสียหายไปด้วยก็มีทั้งรถกระบะรถเก๋งรถอเนกประสงค์คือเหมือนกระจกบ้านเรือนของคนแถวนั้นก็แตกแรงระเบิดแรงอัดนะคะ
อื้อฮือ มันต้องแรงมากอะ
ใช่
อืม
คนเจ็บ2คนนะคะ
ครับ
นายสรศักดิ์อายุ39ปีคือคนขับรถคันที่เกิดเหตุ นายสยามรัฐอายุ37ปีคือเจ้าของบริษัทที่รับจ้างส่งของเจ้าหน้าที่ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่เบื้องต้นอาการไม่สาหัสนะคะ
ครับ
ยังโชคดีเนาะ
อืม
อาการไม่สาหัสนะคะชาวบ้านเล่าให้ฟัง
อืม
นอนอยู่ดีๆได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดเสียงดังมาก
ครับ
ตกใจมากรีบวิ่งออกมาจากบ้าน บ้านพังเลยนะคะ แล้วพอเห็นที่ริมถนนอ้าวรถคันนี้ เพลิงไหม้แล้วรถคือแบบมันมีเสียงดังเหมือนเสียงระเบิดออกมาจากรถอย่างเงี้ยค่ะเนื่องจากว่าเขาบรรทุกพลุเก่าด้วยนะ
อืม ครับ โอ้
ตำรวจที่มาตรวจสอบบอกว่า รถกระบะคันที่เกิดเหตุนะคะมันเป็นกระบะตู้ทึบนะคะ มีพลุเก่าอยู่หนึ่งลัง มันเป็นของเก่าคงค้างสต็อกอยู่
หนึ่งลังนี่คือมันต้องเป็นลังใหญ่นะมันดูมันแทบจะไม่เหลือความเป็นรถกระบะแล้วอะ
คือเขาน่าจะบรรทุกของอย่างอื่นอยู่ด้วย แต่เขาอ้างว่าไอ้ลังที่ใส่พลุเก่าอ่ะมันเป็นของค้างสต็อกแล้วมันค้างอยู่ในรถ ไม่ได้เอาออก
ฮะ
แต่ก็ขับรถไปตระเวนส่งของอื่นๆ สงสัยว่าแบบนี้ค่ะคือของใน ตู้ทึบด้านหลังอ่ะมันหลายอย่างอาจจะมีการเสียดสีกัน
ครับ
ทำให้เกิดประกายไฟเกิดความร้อนระอุอยู่ในนั้น พลุเก่าเลยระเบิดตู้มเลยนะคะ
โอ้โห
แรงระเบิดเนี่ยค่ะทำให้ความเสียหายมันค่อนข้างเยอะเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานบอกว่าเดี๋ยวจะมาตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดแล้วก็จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายสำคัญ น่าจะมูลค่าสูงอยู่พอสมควร
ใช่ใช่
ทั้งรถทั้งบ้านคนที่อยู่ละแวกนั้นนะคะเดี๋ยวรอให้คนขับและเจ้าของบริษัทรักษาอาการบาดเจ็บให้หายดีก่อนสอบปากคำและดำเนินคดีกันต่อ
โชคดีนะยังรอดชีวิตนะ
ใช่ อุ้ยสภาพโดยรอบน่ากลัวมากเลยนะคะกระจายแบบ
อ้าวเหตุต่อไปนะฮะ
ค่ะ
โชคไม่ดีเหมือนกรณีเมื่อกี้ เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะฮะ
ค่ะ
มีรถกระบะครับเขาขนส่งน้ำ เสร็จแล้วเนี่ยน่าจะขับมาด้วยความเร็วมาก
ค่ะ
แหกโค้ง
โอ้
แล้วไปชนกับเสาไฟฟ้า
ค่ะ
การชนเสาไฟฟ้าครั้งนี้นะฮะทำให้เสาไฟฟ้าล้มลงมาทั้งสิ้น52ต้น
โห
ไปทับบ้านเรือนร้านค้า คนแถวนั้นเดือดร้อนมากเดี๋ยวลองชมภาพนี้ครับ นี่ผู้ชมนี่ฮะเดี๋ยวดูกล้องหน้ารถนะฮะจะมีรถคันหนึ่งนะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยฮะเห็นไหม เหมือนแบบ
อุ๊ย
บังคับรถไม่ได้ฮะแหกโค้งมาแล้ว เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวเสาไฟฟ้ามันจะเริ่มล้มนี่ครับ
โอ๊ย
เป็นโดมิโนเลยฮะ52ต้นด้วยกัน เสาไฟฟ้าบางต้นเนี่ยล้มลงไปก็ไปทับบ้านเรือนร้านค้า เกิดไฟลุกเลยนะ เพราะว่ามันมีหม้อแปลงอยู่ นะฮะเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ เหตุการณ์ครั้งนี้นะครับทำให้เสาไฟฟ้าส่วนใหญ่ซึ่งเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงระยะทางประมาณ1 กิโลเมตร ต้องพังเสียหาย แล้วก็ล้มฮะทับบ้านเรือนประชาชนร้านค้าร้านอาหาร พังยับเยินไปหมดนะครับ โดยเฉพาะจุดที่เสาไฟฟ้านี่เนี่ยเมื่อกี้ฮะ จุดที่เสาไฟฟ้าล้มมาทับใส่เนี่ย
นี่
ไอ้หม้อแปลงมันระเบิด เบื้องต้นนะฮะ มีบ้านแล้วก็ร้านค้าเสียหายไม่ต่ำกว่า20หลังคาเรือน หลังจากเกิดเหตุแล้วก็พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือนะฮะผู้ที่นั่งอยู่ในรถกระบะ แต่สุดท้ายนะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะฮะเสียชีวิตแล้วทั้งคู่
อืม
เช้านี้นะครับตำรวจก็เข้าไปดูความเสียหายอีกรอบหนึ่งบอกว่าโอ้โห เอาจริงสภาพน่ะ ถ้าหากว่าไม่รู้มาก่อน ว่ามีรถกระบะไปชนเสาไฟฟ้านะ นึกว่าแถวนั้นมีทอร์นาโด
ค่ะ
เพราะว่าเสาไฟฟ้ามันล้มแบบระเนระนาดต้องใช้คำนี้นะฮะ สุดท้ายก็ต้องเร่งครับเคลียร์ถนน เพื่อเปิดการสัญจรนะฮะ ส่วนกระแสไฟฟ้าในรัศมีที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณ 1.5 กิโลเมตร ก็ต้องดับไว้ก่อน ไม่สามารถที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการและบำรุงรักษาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1ภาคเหนือนะฮะจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะเร่งเลย เร่งกู้ในส่วนของไอ้ที่มันเกิดความเสียหายก่อน นะก็เดี๋ยวมีการรื้อถอนแล้วก็ติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่ ก็จะรีบกระจายแล้วก็จ่ายไฟฟ้าให้ชาวบ้านที่เดือดร้อนเนี่ยให้ได้ใช้โดยเร็วที่สุดแต่สุดท้ายมันมีคำถามมาจากชาวบ้านครับ เขาบอกว่า แหมอันนี้มันก็พูดลำบากเนาะ คือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยขับรถไปชนเสาไฟฟ้าเนี่ยสุดท้ายก็เสียชีวิตทั้งสองคน
อืม
ชาวบ้านเขาถามว่าแล้วหลังจากเนี้ย มันมีความเสียหายเกิดขึ้นอ่ะเป็นวงกว้าง
ค่ะ
จะไปเรียกค่าเสียหายจากใคร
อืม
อย่างคนที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกเขาเปิดเป็นร้านค้าเนาะ ร้านก็พังเสียหายหมดเลยหลังคาโครงสร้างเดี๋ยวต้องซ่อมแซมอ่ะ เพราะว่ามันต้องทำมาค้าขายต่อ
ค่ะ
เขาบอกต้องไปเก็บเงินจากใครอ่ะใครจะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
รถที่เป็นรถต้นเหตุที่คนขับเสียชีวิตเขามีประกันหรือเปล่าก็ต้องไปดูตรงนั้นใช่ไหมคะ
ตำรวจบอกมาแล้วนะฮะบอกว่ารถคันนี้เป็นรถขนส่งน้ำดื่มเนาะมีทุนประกันครอบคลุมอยู่10 ล้านบาท
อืม
ก็ไม่รู้ว่ายังไงเหมือนกันเนี่ย
แต่เสาไฟ52 ต้น
โอ้โหมูลค่ามหาศาลนะ
มหาศาลจริงๆนะคะ
ต้นหนึ่งก็ไม่รู้กี่แสนแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ แล้วไหนจะบ้านเรือนประชาชนไหนจะรถคันอื่นๆที่วิ่งมาอุ๊ยบางคันหวาดเสียวมากเนาะ
ใช่
วิ่งมาแล้วเสาไฟล้มแบบต่อหน้าอย่างงี้เลยอะ
ไม่แน่ใจมันมีอีกภาพหนึ่งในโซเชียลที่เห็นเนี่ยนะฮะไม่รู้ว่ามาจากกล้องคันเดียวหรือเปล่าคือเขาพยายามจะขับ
ค่ะ
เพื่อให้พ้นอ่ะจะขับไปก็เอาครั้งนี้ก็ล้มก็ต้องถอยอะไรอย่างเงี้ย
อา
คือน่ากลัวมากอะถ้าหากว่าเป็นเจ้าของรถคันนั้นนะฮะ เนี่ยไม่รู้ว่าคันเดียวกันหรือเปล่านะฮะเนี่ยเขาก็เนี่ย
โอ้โฮเนี่ ย
แล้วก็
เขาก็พยายามจะถอยหนีเนี่ย
นี่ฮะนี่อ่ะสุดท้ายก็ไม่พ้นนะ
ค่ะ
สายไฟก็ยังมาโดนเขาอยู่ แล้วก็มีข่าวออกมาว่าหนึ่งในผู้เสียชีวิต
ค่ะ
เป็นผู้ที่เคยเข้าประกวดการแข่งขัน น่าจะเป็น The Voice
ใช่ๆเห็นข้อมูลเพิ่มเติมอยู่
นะฮะ ประวัติน้องก็น่าสงสารมากเห็นบอกว่าก็เป็นเด็กทำมาหากิน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะฮะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นะคะ
ผู้เสียชีวิตทั้งสองท่านนะครับ ส่วนเรื่องกฎหมายเรื่องการรับผิดชอบเลยก็เดี๋ยวว่ากันไปเดี๋ยวตำรวจเขาคงลงไปดูแลตรงนี้
อืม ค่ะ
โอ้โหแต่น่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆ
อืม ใช่ไม่เคยเห็นเหตุการณ์ที่เสาไฟล้ม52ต้นขนาดนี้เลยนะคะ
บางคนเขาเข้าไปตั้งคำถามนะในโซเชียลนะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เขาพูดถึงความปลอดภัย
ค่ะ
เขาบอกว่าโอเคเข้าใจแหละมันจะต้องโยงกันเป็นโดมิโนอะเนาะคือมันมีเสาต้นหนึ่งล้มเนี่ยเนาะ แล้วต้นอื่นมันต้องล้มอะแต่เขาโอ้โหมัน ระยะมันไกลไปไหมเป็นกิโลเลยเหรอ
อื ม
มันมีวิธีไหนที่ทำให้มันแข็งแรงได้มากกว่านี้หรือไม่เขาถามกันอันนี้เราก็ไม่มีความรู้เนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันผูกโยงกันยังไงมันถึงต้องแบบโห
ค่ะ
ล้มกันลงมาถึง52ต้นเนี่ย
เนาะ
เยอะมาก
เยอะมากแต่ตอนชนอะเข้าใจว่าชนแรงมากแต่ชน1ต้นน่ะแล้วมันโยงไปแบบ50กว่าต้น
ใช่ไหม เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดมิวอาจจะจำได้แม่นกว่าพี่เมื่อสักปี2ปีที่แล้วที่มีฝนตกหนักมากๆอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมีเสาไฟฟ้าล้มแบบเนี้ย
อื
ที่กลางสายฝนพายุอ่ะ
ม
มันก็ไม่ถึง 52ไหม
ไม่ขนาดนี้ค่ะ
ใช่ไหม มันก็ค่อนข้างน่าตกใจ ว่ามันทำไมมันเยอะขนาดนี้
ก็ เดี๋ยวฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองดูให้หน่อยก็แล้วกันนะคะเพื่อป้องกันเหตุอะเนาะไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะเบื้องต้นก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ใช่ใช่ ครับ ครับ
ส่วนเรื่องนี้ค่ะเป็นพฤติกรรมที่ห้ามลอกเลียนแบบนะคะบางทีให้ดูภาพแล้วหลายคนแบบรู้สึกท้าทาย
อืม
<laughs> อย่าเลียนแบบนะคะเพราะว่าเอามาให้ดูเพราะมันอันตรายจริงๆค่ะเหตุการณ์ไม่คาดคิดบนท้องถนนมันเกิดขึ้นได้เสมอดูภาพรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะ เขามากันกี่คนเขาใส่หมวกกันน็อกกันไหมแล้วเขานั่งกันมายังไง
อืม ครับ
ลองดูค่ะ คุณผู้ชมคะเจ้าของคลิปบอกว่าจะไปรับหลานแล้วบังเอิญเห็นบังเอิญเจอ
อืม
เลยถ่ายคลิปเก็บเอาไว้4คนบนรถจักรยานยนต์คันนี้แล้วเห็นคนที่นั่งด้านหน้าคนขี่ไหมคะท่านั่งอ่ะ
เห็น มัน คือถ้านั่งก็ส่วนหนึ่งแล้วเนาะ
มันอันตราย
แต่ว่าดูด้วยแหมโทษนะด้วยอารมณ์ของน้องอ่ะคือดูแบบ มีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่อ่ะ <laughs> คือแบบ มันเป็นเรื่องน่าภูมิใจเหรอแบบเราสามารถจะซ้อนกันมาแบบนี้ได้4คนและฉันสามารถจะนั่ง ในท่าทางแบบนี้แล้วมันไม่เหมาะสมนะฮะจริงๆเอาจริงๆ
อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ
อืม
ก็เป็นบริเวณทางขึ้นสะพานเดชาติวงศ์ค่ะ
ครับ
เจ้าของคลิปเขาบอกว่าบังเอิญเจอจะไปรับหลานแล้วเอ้าเหลือบไปเห็นชายสองหญิงสองซ้อนรถจักรยานยนต์กันมาแบบนี
เออ ค้รับ
ใส่หมวกกันน็อกหนึ่งคนเท่านั้นก็คือคนขี่
อืม
คนอื่นไม่ใส่เลย แล้วก็ด้วยท่านั่งด้วยลีลาอารมณ์เหมือนที่พี่ก๊อฟบอกไปเหมือนรู้สึก
อืม
enjoy กับชีวิตซะเหลือเกิน
นั่นไงนั่นไง
กับการนั่งรถจักรยานยนต์ ตากลม
จริง
ซึ่งมันอันตรายมากจริงๆนะคะ
จริง
คลิปนี้คือเตือนจริงๆว่าคนในพื้นที่เห็นก็น่าจะรู้ลูกใครหลานใครบ้านอยู่ตรงไหน
นั่นละนั่นละประเด็นละพ่อแม่จะทำยังไงอะปู่ย่าตายายจะทำยังไงอะมีคนมาบอกเฮ้ย เห็นข่าวอะ เนี่ยนั่งแบบเนี้ยมันก็ไม่เหมาะแล้วทีนี้ดูแบบโอ้โห
จริง
ดูแบบ มีความสุขไปหน่อยด้วย
ถ้าอย่างนั้นก็ฝากพ่อแม่ผู้ปกครองถ้าเห็นคลิปนี้แล้วแล้วรู้ว่าเป็นลูกฉันหลานเรา ไปเตือนหน่อย ไปสอนหน่อยไปดุหน่อย อย่าให้เกิดเหตุการณ์และภาพลักษณะแบบนี้นี่ยังดีที่ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้น่
ใช
ถ้ามีอุบัติเหตุอะไรไม่คาดคิดนี่ไม่รู้จะยังไง
คือเนื้อหุ้มเหล็กอะปกติเนี่ยการที่เราหันหน้าออกไปทางข้างหน้ามองถนนเนี่ย ก็เนื้อหุ้มเหล็กอยู่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ตามที่มิวบอกเลยถ้าหากมันเกิดอุบัติเหตุหันหลัง
ใช่ค่ะ
คุณจะหลบไม่ทันนะคุณไม่เห็นอยู่นะข้างหน้ามันมีอะไรเกิดขึ้น
ค่ะ หันหน้ามันยังรู้จังหวะ
ใช่อาจจะกระโดดหรือจะอาจจะอะไรก็ว่าไป เนี่ยฮะ โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
เป็นญาติเราเราก็แบบ แหม
เป็นลูกหลานเราเราก็อาย
จริง ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ
แล้วไม่รู้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอะไรแถวนั้นอาจจะมองไม่เห็นหรือเปล่าไม่มีจุดตรวจจุดอะไรเลยเนี่ยขี่กันไปเรื่อย
เนี่ ย เอาแต่มันเกิดขึ้นไปแล้ว
ๆค่ะ
อย่าไปทำอีกแล้วกันน้อง
ค่ะ
นะเตือนด้วยความหวังดี
ใช่ค่ะ
นะครับ ไปดูข่าวนี้ดีกว่าเกี่ยวกับรถจักรยานยนต์เหมือนกัน มีอุบัติเหตุ
ค่ะ
รถจักรยานยนต์ไปเกิดเหตุตำรวจเขาก็ไปดูให้นะฮะพอไปดูเสร็จก็เหมือนว่าเหมือนคุยกันไม่ลงตัว
ค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเอางี้ ไปเคลียร์ที่โรงพักดีกว่า
ค่ะ
เพราะรถมันติดขยับหน่อย โอ้โห คุณพี่คนนี้โกรธ
อุ้ยแค่เรื่องแค่นี้เองนะ <laughs>
แค่นี้เอง เท่านั้นไม่พอฮะ คว้าคอเสื้อตำรวจเลย
โอ้
เอาไปดูภาพเลยดีกว่า
ค่ะ
ได้ยินอะไรไหมเมื่อกี้มิ้ว
อะไรมันจะหัวร้อนเบอร์นั้นน่ะ
ได้ยินประโยคเมื่อกี้ไหม แหม จราจรกูตบมาหลายคนแล้วนะ เอาพี่ครับ โอ้โหโมโหอะไรขนาดนั้นคนเขาถามกัน ผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งฮะเขาเอาคลิปนี้มาโพสต์เขาบอกดูสิ คุณพี่คนนี้หัวร้อนมาก เกิดอุบัติเหตุปุ๊บคุณตำรวจก็มาเคลียร์ให้เนาะปรากฏโมโหอะโมโห ไปใส่อารมณ์กับคุณตำรวจเสร็จแล้วกระชากคอเสื้อคุณตำรวจมาด้วยเนาะคุณตำรวจก็บอกไปเคลียร์ที่โรงพักรถมันติด เท่านั้นแหละฮะโอ้โหชี้หน้าด่าเลยแล้วพูดว่า จราจรกูตบมาหลายคนแล้วนะ โซเชียลบอกไม่เชื่อ
ค่ะ
โซเชียลบอกถ้าหลายคน พี่ไม่น่าอยู่ตรงนี้ โซเชียลนะเขาพิมพ์กันเขาบอกไม่เชื่อเลยที่พี่พูดอะ ถ้าหลายคนพี่ไม่น่าอยู่ตรงนี้ได้ โซเชียลบางคนบอกอ้าว พี่ครับ ร้านปิด6 โมงเย็น คนงงอะร้านอะไรปิด6 โมงเย็น ร้านดอกไม้
ไหว้สวยรวยกระเช้า
เนี่ยฮะ เขาบอกอะไรอะอะไรขนาดเนี้ย ทำไมอะทำไมอะ คือมันต้องคุมอารมณ์ไง ใช่ไหม
ถูกต้องเลยอะ
เนี่ยแล้วคือตำรวจกำลังอยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
ข้อหาต่างหากอีกนะ
ใช่
โอ้โห
โอ้คุณพี่ก็ตัวใหญ่ด้วยเนาะ
ก็ใช่สินี่หนูไปดูดิ
ตัวเบ้อเร่อเลยเนาะกล้ามเกิ้ม
โอ้จะเข้าไปชาร์จตำรวจเลยอะ เอาเดี๋ยวพูดไปหาว่าเราเล่าเกินเหตุทีมงาน ขออีกสักทีนึงนะตอนพี่เขาพูดอะตบมาหลายคนแล้วอะ จัดให้ดูสักทีสิ
จะให้ไปที่โรงพักเพราะว่ามันคนขวาง เป็นไร
โอเคนะมิวพี่ไม่ได้เล่าเกินไปนะ
ค่ะชัดเจนค่ะ
ชัดนะ
ต้องชื่นชมตำรวจจราจรที่ใจเย็นมากด้วยนะคะแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ด้วยความละมุนละม่อม
ใช่ โอ้โหที่สุดแล้วล่ะน่ะ ที่สุดแล้วล่ะนั่นน่ะ โอ้ใจเย็นๆครับทั้งหมดทั้งมวลที่จะพูดให้ฟังเนี่ยใจเย็นๆพี่
ค่ะ จริง ส่วนเรื่องนี้เราตามความคืบหน้าให้นะคะเป็นประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะมากเหตุการณ์เมื่อวันที่7 กันยายนที่มีน้องวัยรุ่นผู้ชายวัย17ปีเข็นรถจักรยานยนต์ฝ่าน้ำท่วม
ครับ อ๋อ น่าสงสารมากเลย
น่าสงสารมากจริงๆมีกระบะขับมาเร็วแล้วก็คลื่นน้ำมันกระแทกน้องก็เข็นอยู่รถเอียงอะเนาะไปจับแบรีเออร์
ครับ ก็จะไปคว้าไว้ก่อนอ่ะ
ไฟดูดไฟช็อตจนน้องเสียชีวิต
ฮะ
ตามความคืบหน้าให้หลายประเด็นเลยค่ะทั้งเรื่องของความน่าเห็นใจของครอบครัวน้องคุณแม่
ครับ
มาเชิญดวงวิญญาณลูกโดยที่ไม่ได้นิมนต์พระมาด้วยเพราะไม่มีสตางค์
โอ้ยโถเหรอ
ไม่มีเงินค่ะขอให้มูลนิธิส่งร่างลูกไปที่บ้านเกิดก็คือที่ลพบุร
คีรับ
ล่าสุดค่ะทางตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่สมุทรปราการนะคะก็ บอกว่าบริษัทที่ว่าจ้างให้ทำปรับปรุงถนนตรงนั้นน่ะ
อืม
3 คน
ฮะ
มาพบตำรวจละ
อืม
ตำรวจก็สอบปากคำและเตรียมแจ้งข้อหา
มันเกิดอะไรขึ้น
ผู้จัดการบริษัทบอกว่า หลังเกิดเหตุโทรไปหาคุณแม่ของผู้เสียชีวิต เสนอเงินช่วยเหลือค่าทำศพในเบื้องต้นแต่คุณแม่ปฏิเสธ ยังไม่สะดวกจะรับเงินช่วยเหลือ
ครับ
แต่เดี๋ยวพวกเราจะไปร่วมงานศพที่จังหวัดลพบุรีและจะไปคุยกับครอบครัวของน้องเพิ่มเติมต่อไป อันนี้ผู้จัดการบริษัท
ครับ
เขาบอกแบบนี้ ทางตำรวจบอกว่า ตำรวจเนี่ยก็ต้องประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าไปตรวจสอบอย่างละเอียด และรอผลตรวจสอบว่าเกิดจากอะไร
อืม
ประมาทหรือเปล่า
ครับ
หรือเป็นความผิดพลาดในการต่อระบบไฟฟ้าหรือเปล่า ตำรวจเลยเชิญผู้จัดการวิศวกรประจำโครงการ ผู้ควบคุมงานก่อสร้างมาสอบปากคำและรวบรวมพยานหลักฐานเตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหากับบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้
ครับ
เจ้าหน้าที่จากคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน ไปตรวจสอบร่วมกับเทศบาลตำบลแพร่กษาและตำรวจสภ.เมืองสมุทรปราการ แล้วก็ให้ข้อมูลกับนักข่าวเบื้องต้นว่าบริษัท รับว่าจ้างงานปรับปรุงผิวถนนแพร่กษาเขาปรับปรุงผิวถนนตั้งแต่หน้าวัดแพร่กษามาจนถึงหน้าบริษัทแห่งหนึ่ง
ครับ
เจ้าของโครงการคือ สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ เขาต่อพ่วงจากเสาไฟฟ้าส่องสว่าง มาใช้เป็นไฟส่องสว่างในการทำงานเวลากลางคืนแต่ติดตั้งไม่ถูกต้องตามมาตรฐานนี่ไง
อ้าว
นี่ไง
อ้าว
พ่วงมา แล้วพ่วงไม่ถูกตามมาตรฐานไม่ถูกต้อง
อ้าว
การติดตั้งสายไฟฟ้าไปที่ขอบแบรีเออร์การก่อสร้างเนี่ยเป็นการละเมิดในการต่อไฟในการพ่วงไฟไปใช้งานไม่ได้แจ้งด้วยซ้ำ
โดยพลการ
โดยพลการ
โอ้โห
อยู่ดีๆไปเชื่อมไฟจากเสาไฟ มาใช้ในการทำงานปรับปรุงผิวถนนไม่ได้ขออนุญาตไม่ได้ติดตั้งอย่างถูกต้องตามมาตรฐาน
อืม
โอ้โหแล้ว คนเสียชีวิตทั้งคนนะคะ
ใช่อะไรกันครับเนี่ย
น้องอายุเพิ่ง17เองอะ แล้วครอบครัวก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรลำบากกันอะ
ใช่
แล้วต้องมาเสียชีวิตจากความ มักง่ายของคนทำงานอย่างนี้เหรอคะ
โอ้
จะรับผิดชอบยังไงกันไหว เบื้องต้นตอนนี้นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำก็ตัดไฟก่อนนะคะตลอดแนวก่อสร้างตรงนี้
ครับ โอ้สงสารจังเลยอะทำไมจะต้องมา เสียชีวิตจากคนที่มักง่ายอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแล้วดูสภาพเนาะ เห็นไอ้ที่มันเชื่อมมันอะไรสายฟงสายไฟ
ไหนขอเต็มจอหน่อยได้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ยมันเส้นอะไรนักหนาตรงนั้นอะ โอ้โหยิ่งชัดเลยอะ
โอ้ดูสิ โห
ทำไมอะ โอ้ยทำไมทำงานกันแบบนี้ล่ะครับ
ตายตาย แล้วเส้นนี้ก็น้ำท่วมบ่อยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ โอ้โห
ตายแล้ว
ไม่ควรเกิดขึ้นเลยเอาจริงๆอย่าว่าแต่น้ำท่วมเลยนะแค่ฝนตกมาก็อันตรายแล้วอ่ะ
โอ้โฮ ใช่ค่ะ
เกิดคนแบบ ไม่รู้เนาะแบบเผอิญไปข้ามถนนตรงนั้น
ไปโดนไปอะไร อืม
ไม่ควรเกิดขึ้นอีกนะฮะ
ค่ะ หวังว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำและหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ในพื้นที่อื่นๆอีก
โอ้โหสงสารจังเลยอ่ะ สงสารคุณแม่มากเลยอ่ะ
อืม เนาะ
อ่ะไปดูอะไรที่มันแบบใจฟูกันบ้างเนาะ
อืม ค่ะ
มีน้องนักเรียนนะฮะก็จะขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับไปโรงเรียน
ค่ะ
ปรากฏว่ายางแตก
อา
เสร็จปั๊บมีพี่สองคนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีเขาก็อ้าวน้องเป็นไรอ่ะน้องบอกยางแตกครับพี่
อืม
มองหาร้านตอนนี้แล้วไม่เห็นเลย พี่ก็เลยบอกงั้นน้องรอตรงนี้
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ขี่ไปดูให้
อา
ว่ามันมีไหม ถ้ามี เดี๋ยววนกลับมารับ
ค่ะ
สุดท้ายพี่เขาก็ขี่ไปแล้วก็เจอร้าน
ค่ะ
ก็วนกลับมารับจริงๆแต่เรื่องไม่ได้จบแค่นี้
อืม
นะฮะพอไปถึงร้านปุ๊บ ยางแตกมันต้องเปลี่ยนทั้งเส้น
แล้วก็ค่าใช้จ่ายสูงเหมือนกันเนาะ
980 บาท
อืม
น้องยังเป็นนักเรียนอยู่เลยอะพี่เขาเลยบอกว่าเอางี้น้อง
อืม
จากนี้ไป ตั้งใจเรียนนะลูกพี่จ่ายให้เอง
โอ
สุดยอดไปชมครับ
้
นี่แหละฮะนี่ระหว่างขี่มาเนี่ยฮะนี่ฮะนี่ฮะ มาเจอน้องเขานะ ก็พูดคุยกันเอามาส่งที่ร้านเมื่อกี้ส่งที่ร้านแล้วเนาะ นี่แหละนะฮะ น้องคนหนึ่งครับมาโพสต์ลงใน Facebook แล้วก็บอกว่าหนู ขี่รถมาเรียน แล้วรถยางแตกกำลังจะเข็นไปหาร้านพี่เขามาช่วย แล้วก็จ่ายค่ายางให้980 บาท แล้วก็บอกหนูว่าตั้งใจเรียนนะ หนูขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใจดีสุดๆเลยนี่เอามาโพสต์ไว้นะฮะคนที่ช่วยเป็นใครล่ะชื่อว่านายธนากรคำพิรานนท์อายุ
อืม
26 ปีนะครับเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมาก็กำลังจะไปธุระกับพี่ชาย จะไปที่ตัวเมืองของนครราชสีมา ระหว่างทางไปเจอน้องเขาไง ก็เลยถามว่าเป็นยังไง น้องบอกยางแตกก็เลยบอกเดี๋ยวพี่ไปดูให้ว่ามันมีร้านไหม
ค่ะ
ถ้ามีเดี๋ยววนกลับมารับแล้วกันสุดท้ายก็เจอร้านก็เลยมารับน้องเขาแล้วก็ช่วยกันพาไปที่ร้านที่ร้านบอกว่าโอ้โหมันหนักอยู่ ต้องเปลี่ยนยางทั้งเส้นเลย980 บาท ตัวเองก็คิดไงเฮ้ยเราก็มีตังค์นี่นา
อืม
น้องก็ยังเด็กอยู่ จะเอาตังค์ที่ไหนจ่ายจ่ายให้แล้วกันจบจบ แล้วก็บอกน้องว่าตั้งใจเรียนแล้วกันนะลูก
ค่ะ
นะฮะน้องคนนี้ชื่อว่านางสาววิยดานะครับบอกว่าก็กำลังจะไปเรียนแหละมาเจอพี่เขาดีใจเหลือเกินเจอคนใจดีแบบนี้
อื ม
ต้องขอบคุณมากๆเนาะก็อยากจะฝากบอกทุกคนว่าเนี่ยมันเป็นน้ำใจนะของคนไทยเวลาเจอกันก็อย่าทิ้งกันหนูเองเนี่ยได้รับความช่วยเหลือหนูก็มีความสุขที่สุดก็ขอบคุณพี่ๆเขา
ค่ะ โอ้โฮเป็นเรื่องใจฟูเนาะเอาจริงๆนะบางทีชีวิตเราอะไปเจอคนที่ยื่นมือมาช่วยเหลือเราโดยที่คนคนนั้นเป็นใครก็ไม่รู้
ใช่
ไม่เคยรู้จักมาก่อนไม่อะไรแต่เขาแบบพร้อมที่จะช่วยอะ
โอ้
บางทีมันไม่คาดคิดนะคนที่ช่วยเราแบบ
จริง
เราเนี่ยบังเอิญไปเจอหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ย
ใช่ กัลยาณมิตร
จริง
น้องบอกว่าถ้าเกิดไม่เจอพี่สองคนนี้นะ
ทำไงอะ
หนูว่าเข็นไปเรื่อยๆ
<chuckles>
หนูไม่มีตังค์จ่ายจริง
เออก็เข็นแบบโอ้ตายแล้วลูก
ๆก็กะว่าแค่เข็นไปที่ร้านแล้วแค่ปะไง
ค่ะ
ปะมาจะ20 50 บาทอะไรเงี้ยนะไม่รู้เนอะ
แต่เด็กอะเนาะ900กว่าบาทโอ้โฮเอามาจากไหนอะเงิน
ใช่ไง ขอบคุณมากๆนะฮะในความมีน้ำใจของพี่เขาย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณพี่ก็ชื่อว่านายธนากรคำพิรานนท์
อืม ค่ะ
ครอบครัวจะได้มีความสุขกับการทำความดีในครั้งนี้ด้วย
นะคะ อืมเอาล่ะเดี๋ยวพักกันก่อนครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาใน ZAAB TODAY ค่ะ
ครับ